ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
ทะงัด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 
อะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านกาแฟเชิญยิ้มยินดีต้อนรับค่ะรับอะไรดีคะ
โยนอะไรมาพี่รับได้หมดเหรอครับ
อ๋อได้ค่ะรับนะคะ
เฮ้ย พี่ล้อเล่นครับ
น้องก็หยอกเล่นค่ะ
อื มเออว่าแต่ เอาอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใส่แก้วนะครับ
อันแน่ตลกอีกแล้วคุณพี่อ่ะเอาอย่างนี้ถ้าจะนั่งชิวๆนะสั่งอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าคุณพี่รีบนะคะกดตู้ด่วนนี้ได้เลยค่ะสิบบาทเท่านั้นเองนะคะมีทั้งกาแฟชาไทยโกโก้แล้วก็ชาเขียว
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่ไปกดครับ
จ้า
<laughs> ว่าแต่ที่ร้านมีผ้าอนามัยขายไหมครับ
อุ๊ยจะซื้อไปฝากแฟนเหรอคะ
จะซื้อไปใช้เอง
อ้าวเป็นผู้ชายทำไมใช้ผ้าอนามัย
ก็พอดีพี่เป็นคนนอนไม่ค่อยหลับนะครับและเห็นในโฆษณาเขาบอกว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยจะนอนหลับสนิทตลอดคืน
แหมอันนั้นมันคำโฆษณาไม่เกี่ยวกันคุณพี่ วาย
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าอารมณ์ดีใช่ไหมยายทอมมี่
อ้าวคนกำลังมีความรักพี่ยังไม่รู้อะไรตอนนี้นะหนูกำลังคบกับผู้ชายที่แบบว่าเพียบพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ
น่าอิจฉาไม่เห็นเคยเล่าให้ฟังเลย
ก็ผู้ชายคนนี้นะเพียบพร้อมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเงินหน้าที่การงานแล้วก็เมียหนึ่งลูกอีกสองค่ะ
อุ้ยนั่นครบเครื่องไปไหมเมียหนึ่งลูกสองด้วย
อ่ะหนูไหวค่ะหนูไหว
กาแฟซะหน่อยไหมล่ะ
<laughs> ดีค่ะเพราะว่าคืนนี้เนี่ยสงสัยจะไม่ได้นอน
โอ้โหอักกดตู้ได้เลยเอ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
อ มีบ้าเหรียญสิบอ่ะ
มีค่ะเตรียมมาค่ะ
อันแน่เอาไว้อมตอนกลางคืนด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ้าวไม่ไปค่ะ